สวัสดี ยามเช้าครับ สุผู้สุคนเด้อครับ อยู่ที่ชายหาด เมืองพัทยานะครับ เป็นบรรยากาศ ช่วงยามมื้อเช้าครับ อากาศเย็นสบายเลยครับ มื้อนี้มีโอกาสครับมาแวะ บรรยากาศ ชายหาด เมืองพัทยานะครับ ช่วงเช้าๆมาฝากพี่น้องนะครับ ลุงศักดิ์พาเที่ยวนะครับ ได้แวะมา เบิ่งชายหาดนะครับ เก็บมาฝากพี่น้องเฮา ลุงศักดิ์ พาเที่ยวนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เป็นช่องใหม่ช่องน้อยๆ มีโอกาสไปท่องเที่ยวไสก็สิเก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้อง คือเก่าละครับ เช้านี้ก็มาเบิ่ง ชายหาดก่อนนะครับ ชายหาดเมืองพัทยา ช่วงยามมื้อเช้าครับ เย็นสบายครับ นักท่องเที่ยวยังบ่ทันหลายครับ ยังบ่มีนักท่องเที่ยว ยังเป็นช่วงยามมื้อเช้าอยู่ครับ ลุงศักดิ์พาเที่ยว เลาะไปเรื่อยๆนะครับ เป็นช่องใหม่ช่องเล็กๆน้อยๆนะครับ ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับ ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องเมิดสุผู้สุคนแล้วครับ โอกาสหน้าคลิปหน้า สิหาบรรยากาศ ดีๆมาฝากพี่น้องอีกคือเก่านะครับ สวัสดีสู่ผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับ